มีใครเคยได้ยินเรื่องของคนตายบ้างไหมครับ ที่บอกว่าเมื่อเวลาผ่านไป สามถึงเจ็ด วันแล้ว วิญญาณจะตามมาเก็บรอยเท้าของตัวเอง ก่อนจะไปที่อื่นๆซึ่งเราเองก็ไม่อาจรู้ได้ว่ามันคือที่ไหน หากยังไม่เคยสิ้นลมไป ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เคยได้ยินมา และไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้น และได้เจอเข้ากับตัวเองแบบจังๆเพราะผมเป็นคนที่ไม่เชื่อและไม่เคยอยากยุ่งกับเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นัก เมื่อประมาณปีที่แล้วตอนช่วงเกือบๆจะสิ้นปี ที่บ้านของผมซึ่งเราจะอยู่กันแค่สามคน มีผมพี่นิ่มและแม่ พ่อจากพวกเราไปนานหลายสิบปีแล้วครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดหลายวัน ก็จะมีแค่แม่กับพี่นิ่มที่อยู่บ้านกันแค่สองคนเท่านั้น ตัวผมเองก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน เลยบอกให้ไอ้แบงค์เพื่อนที่สนิทกัน แวะไปหาและไปดูแม่กับพี่สาวที่บ้านอยู่บ่อยๆเพราะผมกับไอ้แบงค์เราอยู่บ้านใกล้ๆกัน และเมื่อถึงวันเดินทาง แม่ก็ดูจะเป็นห่วงผมมากกว่าปกติ ทั้งตื่นมาทำกับข้าวให้ผมกินตั้งแต่เช้ามืด และยังเอาอาหารใส่กล่องข้าวให้ผมไว้กินระหว่างเดินทางอีกด้วย ผมที่ได้กินอาหารมื้อนั้นแล้วก็รู้สึกอร่อยเป็นพิเศษเลยครับ อีกทั้งในระหว่างที่ผมอยู่ต่างจังหวัด ก็ใกล้จะถึงวันเกิดของผมแล้วด้วย พี่นิ่มก็เลยเอาของขวัญมาให้ผมตั้งแต่เช้า เป็นกล้องฟิล์มที่ผมเก็บเงินซื้ออยู่นานแต่ก็ยังเก็บได้ไม่มากพอที่จะซื้ออยู่ดี แต่พี่นิ่มก็ซื้อมาให้และบอกให้ผมตั้งใจทำงานต่อไป มันเป็นเช้าที่ผมมีความสุขมากๆวันนั้นผมออกเดินทางไปด้วยความสุข และมีกำลังใจในการทำงานที่ดีมากๆในช่วงสองวันแรกที่เริ่มสัมมนา และเริ่มทำกิจกรรมต่างๆของทางบริษัทที่จัดมาให้ ผมก็ได้มีโอกาสใช้กล้องฟิล์มที่พี่นิ่มซื้อมาให้แทบจะตลอดเลยครับ จนฟิล์มแทบจะหมดเลย ผมเลยต้องเก็บเอาไว้ก่อน เพราะตั้งใจเอาไว้ ว่าถ้ากลับไปที่บ้านจะหยิบออกมาถ่ายอีกครั้งตอนที่ได้ฉลองวันเกิดด้วยกันกับแม่และพี่นิ่ม ซึ่งผมก็บ่นอยู่ตลอดว่าอยากกินกับข้าวฝีมือแม่อีกเร็วๆแม่ก็บอกกับผมเหมือนกันว่าจะเตรียมกับข้าวอร่อยๆไว้ให้ ในวันที่ผมกลับ และเราจะได้ฉลองวันเกิดกัน วันเกิดของผมผ่านไปอย่างเรียบง่าย ที่บริษัทเองก็จัดทำเซอร์ไพรส์ให้เล็กน้อยไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก พอให้คลายเหงา และมีความสุขในวันสำคัญของตัวเอง แม่และพี่นิ่มก็ไม่ลืมที่จะโทรมาอวยพรวันเกิดผมด้วยครับ ซึ่งตอนนั้น เราทั้งสามคนวิดีโอคอลหากันก่อนที่ผมจะนอน รีบกลับมานะนุ่ม แม่เตรียมทำแต่ของที่แกชอบทั้งนั้นเลย อีกสองวันก็กลับแล้วพี่ บอกแม่ทำเยอะๆเลยนะพี่นิ่ม แล้วแม่ก็ยืนโบกมือให้ผมอยู่ในครัวข้างหลังพี่นิ่มครับ ซึ่งกับข้าวที่ผมชอบกินนั้น ก็เป็นกับข้าวที่ต้องใช้เวลาทำสักหน่อย ก็คือต้องตุ๋นนั่นเอง แม่เลยเตรียมทำไว้ตั้งแต่เนิ่นๆสองวันหลังจากวันเกิดผมมันผ่านไปอย่างเฉื่อยช้า เพราะการสัมมนาที่ต่างจังหวัดและการทำงานในครั้งนี้เริ่มกร่อยลงทุกที อีกทั้งกิจกรรมที่ทำก็เริ่มมีความยากมากขึ้นเรื่อยๆ ฮัลโหล ว่าไงมึง กูกำลังเอาของขึ้นรถแล้ว
เออเออเดี๋ยวเจอกันที่บ้านมึงก็ได้ พอดีแม่มึงกับพี่นิ่มเขาให้กูไปช่วยซื้อของ
ไอ้แบงค์โทรเข้ามาในตอนที่ผมกำลังเอากระเป๋าของตัวเองขึ้นรถพอดี ซึ่งก็เป็นประจำอยู่แล้วครับ ที่มันจะโทรมารายงานผมแบบนี้ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมไว้ใจไอ้แบงค์มากที่สุด ผมใช้เวลาในการขับรถเดินทางกลับไปที่บ้านประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากที่คุยกับไอ้แบงค์เสร็จ เมื่อมาถึงบ้าน ไฟก็มืดสนิท เหมือนกับไม่มีใครอยู่บ้านเลยครับ รถของพี่นิ่มเองก็ยังจอดอยู่ที่บ้าน ทำให้ผมแปลกใจนิดหน่อย แต่ในใจก็คิดว่าพี่นิ่มกับแม่อาจจะตั้งใจทำเซอร์ไพรส์ผมอยู่ เพราะตอนที่ผมโทรหาช่วงใกล้จะถึงบ้านแล้ว ก็ไม่มีใครรับสาย ประตูบ้านก็ยังล็อกอยู่จากข้างในบ้าน ผมเลยใช้กุญแจของตัวเองไขเข้าไป แต่ก็ยังคงเงียบเหมือนเดิม ก่อนที่ผมจะเดินไปเปิดไฟทั่วบ้านแต่ก็ไม่เห็นใคร ผมพยายามโทรหาแม่โทรหาพี่นิ่มแต่ก็ไม่รับสาย จนสุดท้ายผมเลยลองโทรหาไอ้แบงค์ดู ซึ่งก็ไม่รับสายเหมือนกัน ผมรู้สึกเซ็งมากๆที่ทุกคนไม่อยู่บ้านและหายไปกันหมด แต่ก็พอจะเห็นได้ว่าในครัวมีอาหารเตรียมไว้บ้างแล้ว เหลือแค่รออุ่นเท่านั้น ผมเลยตัดสินใจที่จะรอทุกคนกลับมา ด้วยการคั่นเวลา คือไปหยิบน้ำอัดลมมาดื่มและนั่งดูทีวีที่โซฟา แต่คงเพราะความเหนื่อยจากการขับรถ และทำกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนั้น เลยทำให้ผมเผลอหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว เสียงโทรศัพท์ทำให้ผมตื่นขึ้นด้วยความตกใจ ก่อนจะหันไปมองนาฬิกา ซึ่งเวลาในตอนนั้นก็เกือบจะสามทุ่มแล้วครับ ผมรับสายและปลายสายก็มีน้ำเสียงที่ตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก ในทีแรกผมฟังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่พอเริ่มเรียกสติกลับมาได้ ก็รีบลุกขึ้นปิดทุกอย่างในบ้านแล้วออกไปที่โรงพยาบาลทันที เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลผมก็โทรหาไอ้แบงค์อีกครั้ง และรีบไปหามัน ผมวิ่งด้วยความรู้สึกที่ใจหวิวๆตลอดทางเหมือนอยากจะร้องไห้แต่ก็ร้องไม่ออก เพราะยังไม่แน่ใจ จนกว่าจะได้เห็นกับตาของตัวเอง ไอ้แบงค์ ผมรีบเดินจ้ำเข้าไปยืนหอบอยู่ด้านหน้าของไอ้แบงค์ ที่ทั้งแขนของมันเต็มไปด้วยผ้าพันแผล ที่หน้าของมันก็มีแต่รอยเศษกระจกบาด ไอ้แบงค์มองหน้าผม ก่อนที่น้ำตาลูกผู้ชายของมันจะไหลออกมา และขอโทษผมเป็นการใหญ่ที่มันขับรถประมาท จนทำให้แม่กับพี่สาวของผมต้องจากไป ใช่แล้วครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น และความจริงแล้ว ไอ้แบงค์เองก็ไม่ได้ประมาท เพียงแต่มันเป็นเหตุสุดวิสัย ผมเสียใจมากแต่ผมก็ร้องไม่ออก มันรู้สึกจุกอกไปหมด ได้แต่พยายามทำใจดีๆเอาไว้ หลังจากที่คุยกับหมอพยาบาลและจัดการเรื่องศพที่จะนำไปบำเพ็ญกุศลแล้ว ผมก็ถามถึงอาการของไอ้แบงค์ ซึ่งมันเองก็จิตตกเป็นอย่างมาก และยังคงขอโทษผมไม่ยอมหยุด ซึ่งผมบอกตรงๆว่าถ้าจะให้ผมโกรธก็คงจะโกรธมาก แต่โกรธไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา แม่กับพี่สาวของผมก็คงจะไม่ฟื้นกลับมาแล้ว ผมเลยเลือกที่จะนั่งนิ่งๆและปล่อยวางครับ หลังจากผ่านงานศพไปได้ในวันแรก ผมก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวก็เริ่มรู้สึกเหงาๆยิ่งได้เห็นกับข้าวที่แม่ทำใส่ตู้เย็นเอาไว้แล้ว ผมก็ยิ่งเศร้า แต่ก็พยายามจะไม่คิดอะไรมาก ที่บริษัทก็บอกให้ผมหยุดงานไปก่อน จนกว่าจะดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาทำงานก็ได้ ผมเลยหยุดอยู่ที่บ้านจนเกือบจะอาทิตย์ได้ครับ คืนนั้นเป็นคืนที่ผมนั่งคิดทบทวนอะไรหลายอย่างอยู่ในห้องนั่งเล่นคนเดียว พร้อมกับเปิดทีวีไปด้วย ระหว่างที่ผมกำลังนั่งคิดอยู่สักพัก ผมก็ได้ยินเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น พอหันไปดูนาฬิกาก็ดึกมากแล้ว ผมเลยลุกขึ้นและมองผ่านกระจกที่อยู่ข้างๆประตูดู แต่ก็ไม่เห็นมีใคร เลยคิดว่าอาจจะเป็นคนเมาแถวบ้านที่ชอบเมาแล้วมากวนอยู่บ่อยๆ แต่เสียงกริ่งหน้าบ้านก็ยังดังขึ้นอีกหลายครั้ง จนผมต้องเปิดประตูหน้าบ้านออกไปดู แล้วก็ไม่เห็นใคร เลยหันหลังจะเดินกลับเข้าบ้าน นุ่ม แม่กับพี่ขอเข้าไปในบ้านได้ไหมลูก ได้ครับ ผมหยุดนิ่งไปชั่วขณะ แล้วนึกถึงสิ่งที่ตัวเองเพิ่งพูดออกไปเมื่อกี้ ก่อนจะรู้สึกถึงลมเย็นๆวูบหนึ่งเข้ามาปะทะที่ด้านหลัง และรู้สึกเหมือนลมจะพัดผ่านเข้าไปในบ้าน แล้วผมก็ต้องสะดุ้งอีกครั้ง เมื่อมีเสียงข้าวของในบ้านตกลงที่พื้น ผมรีบปิดประตูและเดินเข้ามาในบ้าน จากที่เปิดไฟแค่ไม่กี่ดวง ผมก็เปิดให้สว่างทั่วบ้านเลยครับ ความรู้สึกขนลุกมันเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ ก่อนที่ผมจะเห็นว่าของที่ตกพื้นนั้น คือรูปของเราสามคน คือผม แม่ และพี่นิ่ม ผมดูรูปนั้นอยู่ไม่นาน น้ำตาก็เริ่มจะปริมปริม แต่จู่ๆผมก็ขนลุกขึ้นอีกครั้ง เมื่อรู้สึกว่ามีลมเย็นๆ หรือสัมผัสอะไรบางอย่าง อยู่ที่บนหัวของผม ผมรีบหันหลังกลับไปมองทันที แต่ก็ไม่เห็นอะไร นอกจากความว่างเปล่า ผมพยายามคิดอยู่ตลอด ว่าสิ่งที่ผมเจอและรู้สึก อาจจะเป็นเพราะจิตของผมปรุงแต่งไปเอง เพราะคิดถึงแม่กับพี่สาวมาก แต่พอคืนนั้นที่ผมกำลังจะเข้านอน มันก็ทำให้ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมได้เจอไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดไปเองอย่างแน่นอน ผมนอนอยู่บนเตียงในห้องของตัวเอง และพยายามจะข่มตาให้หลับอยู่สักพัก ในช่วงที่ผมกึ่งหลับกึ่งตื่น ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนลูกบิดประตูห้องของตัวเอง แล้วประตูก็เปิดออกอย่างช้าๆ ตอนนั้นผมคิดในใจว่าตัวเองลืมล็อกประตูห้องหรือเปล่า เลยพยายามดันตัวลุกขึ้นจากเตียง แล้วมองไปที่ประตู แต่ประตูก็ยังคงปิดสนิทอยู่ ผมเลยเอนตัวลงนอนต่อ เพราะรู้สึกง่วงเต็มทีแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปมารอบเตียง ก่อนที่จะพลิกตัวหันข้างไปอีกทาง และเตียงส่วนที่ว่างอยู่มันก็ยุบลง จนผมต้องตกใจสะดุ้งตื่น ผมนั่งอยู่บนเตียง แล้วมองไปรอบๆห้องที่มืดสนิท ก่อนจะมองดูนาฬิกา ซึ่งมันก็ใกล้จะเช้าแล้ว ผมเลยตัดสินใจที่จะลุกขึ้น ไม่นอนต่อแล้วครับ วันต่อมาผมก็ไปที่งานศพเช่นเคยเหมือนวันก่อน ซึ่งครั้งนี้ก็มีไอ้แบงค์และเพื่อนๆอีกหลายคนมาช่วยงานด้วย ก็ถือว่ายังดีครับที่มีเพื่อนดีๆอีกหลายคนอยู่ข้างๆเมื่องานศพในวันนั้นผ่านไป และผมก็กลับมาถึงบ้านในช่วงเวลาเกือบจะสี่ทุ่มแล้ว ผมเริ่มรู้สึกเพลียและง่วงมากในทันทีที่มาถึงบ้าน เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมา เรียกได้ว่าผมแทบจะไม่ได้นอนเลย ผมเลยงีบเอาแรงที่โซฟาสักเล็กน้อย และตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ที่ห้าทุ่มครึ่งเพราะไม่มีแรงที่จะไปทำอะไรแล้วจริงๆ แม้แต่อาบน้ำผมก็อาบไม่ไหว และผมก็หลับไปอย่างรวดเร็ว นุ่ม นุ่ม ไอ้นุ่มตัวเหม็น ไปอาบน้ำไป เออ ขอนอนต่ออีกหน่อยนะพี่นิ่ม พูดจบ ผมก็นอนนิ่งไปสักพัก ก่อนจะลืมตาและเด้งตัวขึ้นมาจากโซฟา นั่นเป็นอีกครั้งที่ผมรู้สึกขนลุกตั้งแต่หัวลงมา ผมมองไปรอบๆ ไฟที่เปิดทิ้งไว้ก็ยังเปิดอยู่เป็นปกติ ก่อนจะรวบรวมสติและลุกไปอาบน้ำทันที ระหว่างที่ผมอาบน้ำอยู่ เสียงของนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้น ซึ่งผมกำลังตัวเปียกและไม่อยากจะออกไปจับโทรศัพท์ในตอนนี้ ผมก็เลยอาบน้ำต่อไปและปล่อยให้มันดังอยู่อย่างนั้น เพราะเดี๋ยวมันก็คงหยุดไปเอง จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูห้องน้ำดังขึ้น เลยรีบหันไปมองที่ประตูห้องน้ำทันที ผมมองไปที่ประตูอยู่นิ่งๆ แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง ผมปิดฝักบัว นุ่งผ้าเช็ดตัว และเดินไปที่ประตูห้องน้ำทันที ผมยืนมองที่ลูกบิดประตูห้องน้ำอยู่สักพัก ก่อนที่จะจับลูกบิดประตูค้างไว้ แล้วเปิดออกไป แต่กลับไม่มีอะไรเลยครับ ผมสะดุ้งตัวเล็กน้อย ก่อนจะเดินไปที่โทรศัพท์ ซึ่งผมชาร์จทิ้งไว้ที่โต๊ะทำงานภายในห้อง ผมกดปิดนาฬิกาปลุก และไปแต่งตัวเตรียมเข้านอน ซึ่งก่อนนอนผมก็ไหว้พระ และพูดขอกับใครก็ไม่รู้ ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจนัก ว่าคืนนี้ผมขอนอนพักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานศพแล้ว ผมอยากจะมีกำลังไปส่งแม่กับพี่สาว ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี แล้วคืนนั้นผมก็หลับสนิทไปจนถึงเช้าเลยครับ ที่งานศพ เมื่อถึงช่วงที่ส่งแม่กับพี่สาว บอกตรงๆว่าถึงแม้จะเป็นเวลากลางวัน แต่ผมก็เห็นแม่กับพี่นิ่มยืนอยู่ที่เมรุ แล้วมองตรงมาที่ผมด้วย ทั้งสองดูเป็นกังวล แต่ผมก็บอกตัวเองในใจ ว่าผมอยู่ได้ ถึงผมจะคิดถึงแต่ผมก็อยู่ได้ ขอให้แม่กับพี่นิ่มไม่ต้องห่วง และขอให้ไปสู่สุคติเสีย อย่าได้กังวลอะไรเลย หลังเสร็จสิ้นงานศพแล้ว ผมก็ลาแขกผู้ใหญ่ แล้วเดินไปที่รูปของแม่กับพี่นิ่มที่ตั้งอยู่ข้างกัน ผมมองดูรูปนั้นอยู่นาน ผมเคยได้ยินมา ว่าถ้าเราคิดถึงเขา วิญญาณก็จะไม่ไปไหน แต่ผมก็อดไม่ได้จริงๆครับ เขาไปแล้วล่ะโยม เสียงหลวงพ่อพูดขึ้น ทำให้ผมรีบเช็ดน้ำตาที่เกือบจะไหลออกมาอยู่แล้ว ก่อนจะหันไปพนมมือไหว้หลวงพ่อ เขาไปแล้ว แต่จะไปสู่สุคติอย่างที่โยมหวังไว้ไหม ก็ต้องแล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมา เออ หลวงพ่อทราบได้อย่างไรครับ ก็อาตมาไม่เห็นเขามาเดินตามโยม เหมือนสองสามวันที่ผ่านมา หลวงพ่อพูดจบ ก็ยิ้มให้ผมเล็กน้อย ผมเองรู้สึกขนลุกขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะมั่นใจ ว่าสองสามวันที่ผมเจอมานั้น ก็คงจะเป็นแม่กับพี่นิ่มจริงๆ และคงเป็นเพราะครบกำหนดแล้ว แม่กับพี่นิ่มก็เลยตามมาเก็บรอยเท้าของตัวเองก่อนจะจากไปอย่างสมบูรณ์ จนถึงตอนนี้ ผมก็ยังระลึกถึงทั้งสองนะครับ แต่ระลึกถึงเพื่อเตือนใจ ให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตต่อไป รวมทั้งผมเองก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัด ซึ่งหลวงพ่อก็คอยให้คำแนะนำและเตือนสติอยู่เสมอ สำหรับเรื่องราวของผมก็มีเพียงเท่านี้ อาจจะมีหลอนๆอยู่บ้าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความเศร้า กว่าที่ผมจะก้าวผ่านมันไปได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยครับ